สวัสดีค่ะ ข่าวดีในเดือนเมษายนนะคะ เรามาดูกันว่าข่าวดีในเดือนเมษายนจะมีเรื่องอะไรบ้าง ขออนุญาตหยิบให้นะคะ ไอ้เราติดแมว โอ้ทำสมาธิอยู่กับตัวเอง ข่าวดีของคุณการทำสมาธิการอยู่กับตัวเองจะทำให้คุณสามารถดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาในชีวิตคุณได้นะคะ ลองทำดูค่ะคนที่ยังไม่เคยแล้วก็คุณจะได้รับความยุติธรรมหมายถึงว่าคุณทำดีคุณก็ได้ดีคุณทำชั่วก็คือ ก็ทำสิ่งไหนก็ได้สิ่งนั้น แต่ถ้าเกิดคุณมีคดีความขึ้นโลกขึ้นศาลอะไรเงี้ย ก็คือว่าทำผิดถูกก็คือว่าทำถูก ตามที่คุณได้ทำนั่นเองค่ะ ในเรื่องไอเดียโอ้ ข่าวดีเดือนเมษายนนี้คุณจะมีไอเดียดีๆสำหรับการทำงานหรือว่า ไอเดียหรือการทำงานไอเดียก็ใช้ชีวิต ไอเดียดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองค่ะ นี่คือข่าวดีเดือนเมษายนนะ เข้าเป็นประมาณนี้นะคะเราพบกันในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ